ฝรั่งวัยหลงลืม กลัวไปอยู่บ้านพักคนชรา ชิงไปหาหมอก่อน คือมันเป็นเรื่องของสามีเราเองที่เราบอกแกว่า คือตอนที่ไปประเทศไทยเนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยใช่ไหม หมอเขาก็จะไปตรวจเจอเอ่อถุงลมโป่งพอง มีผลเอ็กซเรย์มาพร้อม แล้วก็ให้ยามาพร้อมกันนี้ แล้วเมื่อเรามาถึงที่เนี่ยเราจะต้องเอาใบเอ็กซเรย์เนี่ยไปแจ้งกับหมอหมอประจำของเรา คือเขาจะต้องมีการรักษาต่อ หรือว่าตรวจซ้ำว่ามัน ถูกต้องไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเดี๋ยวไปด้วยกันนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงไปด้วยกันเราขอไปเคลียร์งานก่อน เพราะว่าเราก็เออไม่อยู่สี่อาทิตย์เนาะเราก็ต้องไปทำงาน ก็ไปเคลียร์งานกลับมา สามีไปหาหมอแล้วค่ะทุกคน เอาใบเอ็กซเรย์ปอดไปให้หมอดูแล้วก็บอกว่าเธอฉัน เออเมียฉันจะพาฉันมาหาเธอแต่ว่าฉันขอมาก่อนเพราะว่าเออเขาบอกฉันว่าจะต้องเอาใบนี้มาให้เธอ หมอเขาก็โอเคเขาก็ตอนนี้เขาก็ส่งก็มีใบส่งตัวไปโรงพยาบาลเพิ่งจะไปให้แกไปตรวจปอดซ้ำว่า เออแกเป็นเออถุงลมโป่งพองอย่างที่ประเทศไทยวินิจฉัยหรือไม่คือหมอที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเขาไม่ใช่ว่ารักษาต่อจากประเทศไทยนะคะเขาจะต้องมาตรวจหาสาเหตุแล้วก็เป็นจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก่อน แต่สิ่งที่เราจะไปคุยกับหมอคือเราจะไปคุยเรื่องที่แกอาละวาดด้วยแล้วก็เออที่แกเห็นภาพหลอน ตอนกลางคืน สิ่งที่เราจะไปเราก็คุยกับแกว่าเราต้องแจ้งหมอนะเพราะว่ามันเป็นอาการผลข้างเคียงเพราะต่อไปอนาคตถ้าเธอเป็นเยอะขึ้นเนี่ย เราเธอต้องอาจอาจจะต้องไปอยู่บ้านพักคนชราเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถดูแลเธอได้ฉะนั้นเราต้องรักษาก่อนที่ อาการมันจะแย่ไปกว่านี้ ก็อีตอนที่แกหายหายหายอาละวาดแล้ว เออหายเห็นภาพหลอนแล้วเนี่ยคือภาพหลอนไม่ได้เห็นตลอดเวลานะคะทุกคนมันจะเห็นเอ่อตอนกลางคืนตอนที่ปิดไฟ แต่ตอนกลางวันเนี่ยแกจะโอเคคุยรู้เรื่องทุกอย่างเราก็คุยกันตกลงกันดีๆว่าเออนะเดี๋ยวจะพาไปคุยกับหมอถ้าเกิดว่ายังไงหมอเขาก็จะให้ยามาเอออาจจะให้ยานอนหลับคือเพื่อจะได้หลับสบายขึ้นหรืออย่างไรอะไรประมาณนี้แต่ ความหมายที่เราคุยกับแกเนี่ยแบบนี้ แต่แกกลัว ด้วยความกลัวนะคะทุกคน ไปหาหมอเองไปบอกหมอว่าฉันมีอาการดีทุกอย่างฉันไม่เป็นอะไรเลยฉันสุขภาพดีเพียงแต่ ไปตรวจเจอว่าเป็นถุงลมโป่งพองเท่านั้นเอง แล้วหมอถามว่าแล้วเมียเธออยู่ที่ไหนเขาบอกว่าเมียฉันไปทำงานเขาไม่มีเวลามา ไปหลอกหมอเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะคุณ ก็ตอนนี้ก็ฉันก็รอต้องรอ เอ่อนัดหมออีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นัดอยู่ๆเข้าไปพบเลยมันก็ไม่ได้หมอที่นี่เนาะ เขาจะต้องนัดเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ต้องรอนัดอีกทีหนึ่ง ก็ในขณะที่รอเนี่ยเราก็จะดูอาการแกไปด้วยว่าถ้าเกิดอาการแกดีขึ้น ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อไปบอกหมอหรืออะไร อาจจะแค่ไปเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าจะต้องถึงขนาดว่าต้องให้พาแกไปโรงพยาบาลเอ่อเกี่ยวกับโรคประสาทไหมก็คงไม่ถึงขั้นนั้น แต่ ถ้าแกยังตอนกลางคืนก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ยังเห็นภาพหลอนอยู่ คือหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็คงจะต้องไปหาหมอ แล้วก็พาไปโรงพยาบาลโรคประสาท ซึ่งมันจะไม่ใช่ว่าเป็นคนบ้านะคะทุกคน คือเป็นเป็น เอ่อ จิตเวชที่เขาจะดูว่า เออ ควรจะให้ยานอนหลับหรือแกจะได้หลับสบายขึ้นอะไรขึ้นประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะ คือไม่ได้ร้ายแรง แต่สิ่งที่แกกลัวคือบ้านพักคนชราเท่านั้น กลัวว่าเราจะเอาไปส่งบ้านพักคนชราค่ะ